สวัสดีค่ะ ทริปนี้ไปขับรถเที่ยวโทโฮคุตอนล่างกันค่ะ นึกถึงโทโฮคุก็จะนึกถึงใบไม้แดง ออนเซ็น และภูเขาใช่ไหมคะ และทริปนี้เราก็คาดหวังว่าจะได้เจอกับทั้งหมดนี้เลยค่ะ และนี่ก็คือเส้นทางทั้งหมดที่เราจะขับรถเที่ยวกัน Autumn โทโฮคุที่เราจะได้เจอจะเป็นแบบไหนกันนะ เราบินมาถึงสนามบิน Sendai ประมาณช่วงก่อนเที่ยงค่ะ พอได้กระเป๋าแล้วก็ขึ้นรถไฟไปลงที่สถานี Sendai ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ไปถึงก็หาของกินเลย ลากกระเป๋าไปต่อแถวร้านซูชิยืนกินในสถานี Sendai ร้านนี้ชื่อว่า senreizushi คนต่อแถวเยอะมาก แต่ว่ารอแค่ประมาณ 30 นาทีก็ถึงคิวค่ะ เวลาสั่งก็จิ้มเลือกตรงนี้เลยก็ได้ หรือดูจากเมนู เขาก็จะมีเมนูภาษาไทย ภาษาอังกฤษให้ด้วยค่ะ
โอ้ฉันเพิ่งสังเกตว่ามันเป็นภาษาไทยแรกฉันนึกว่าเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียว
เวลาสั่งก็จะสั่งเป็นคำๆนะคะ คือได้ชิ้นเดียว คำไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าวัตถุดิบเนี่ยดีเลย สดมาก ราคาก็แล้วแต่วัตถุดิบเลยค่ะ มื้อนี้ค่าเสียหายสำหรับ2คนประมาณ 4,000 เยนค่ะ เราพักที่ Dormy Inn Express สาขาฮิโรเซโดริ เดินจากสถานี Sendai แค่ประมาณ 400 เมตรเท่านั้น
เหลืองเหลืองเขียวเขียว
แดงเหลืองเขียว
อ่ะเดี๋ยวก็ไปจิงโกะจีจิจิโดริอะไรเนี่ย
ตอนนี้ในโซนของตัวเมือง Sendai ใบไม้ยังเปลี่ยนสีไม่เต็มที่ค่ะ ยังเป็นสีเขียวปนเหลือง มีสีแดงอยู่น้อยมากๆ แล้วเราก็นั่งรถไฟไปเดินเล่นแถวแถว Sendai City Museum กันค่ะ ตอนไปถึงเนี่ย ตัว museum ปิดแล้วก็เลยไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะ ไปเดินถ่ายรูปชมวิวรอบๆแทน พระอาทิตย์ใกล้จะตกพอดี ช่วง autumn พระอาทิตย์จะตกเร็ว ทำให้มีเวลาเที่ยวค่อนข้างน้อย ใครมาช่วงนี้วางแผนอย่าลืมเผื่อเรื่องนี้ด้วยนะคะ มาต่อที่คาเฟ่น้องหมากันค่ะ ที่นี่คือริโอคาเฟ่ ตอนมีขนมก็จะ popular ในหมู่หมาประมาณนี้ค่ะ
แล้วอะไรคือต้องเป็นขึ้นไปนั่งกันขนาดนั้นฮะ มันเป็นอะไรมากไหมต้องขึ้นไปนั่งกันบนตักขนาดนั้นนะ
มันเลิกสนเลย
นั่นล่ะค่ะ พอขนมหมดก็จะหมาเมินแบบนี้นะคะ ปิดท้ายวันนี้ด้วยลิ้นวัวย่าง อาหารขึ้นชื่อของ Sendai ค่ะ เช้านี้เราก็จะเริ่มต้น road trip กันจริงๆแล้วค่ะ เราจองรถกับ Olix Rent a Car ไว้ 8 โมงเช้าค่ะ ซึ่งเป็นเวลาเปิดของสาขาเลย เรามาก่อนเวลาเล็กน้อย แต่ก็ยังมีคนญี่ปุ่นมาต่อแถวกันแล้วค่ะ เราเป็นคิวที่ 3 แต่ก็ใช้เวลาแค่ประมาณ 20 นาทีเท่านั้น ก็ได้รับรถแล้วค่ะ เราจองเป็น Honda Fit มาก็ได้ตรงปกเลยค่ะ road trip ของเราจะเริ่มจากขับไปโกชิคินุมะหรือบึง5สี ซึ่งจะอยู่ที่ Fukushima เป็นที่แรกค่ะ เราไม่ค่อยชินกับ GPS ของตัวรถเองสักเท่าไหร่ ก็เลยเปิด Google Map เป็นหลัก แต่ว่ารอบนี้เนี่ยรถที่ได้มาไม่รองรับ Apple CarPlay ค่ะ ก็เลยต้องให้คนข้างๆ คอยนั่งดู Google แล้วก็คอยกำกับเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย ผลัดกันขับผลัดกันดูเส้นทางไปตลอดทริปค่ะ
สวยไหม สวยไหม
สวย ถ้ามันแบบแดงๆเนาะ
อืม ก็ยังสวยอยู่
อืม สำหรับฉันฉันว่าอย่างเงี้ยคือใบไม้แดงอ่ะมันไม่ต้องเหมือนดอกไม้ที่
อืม
full bloom อ่ะมันก็สวยแต่ดอกไม้อ่ะ
อืม อืม ถ้าไม่บูมนะเออ
ซากุระอะเออทำให้ full bloom มันกระหล่อมกระแหลมมันไม่สวยอ่ะอันเนี้ยกระหล่อมกระแหลมก็สวยเออ
เออ ก็ยังสวย
เดี๋ยวลองมานั่งดูอีกทีก็ได้ว่า
โอ้ยสวยสวยสวย
โอ้
ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ก็มาถึงทะเลสาบโกชิคินุมะหรือบึง5สีแล้วค่ะ ที่เรียกว่าบึง5สีเนี่ย เพราะว่าทะเลสาบนี้เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟเมื่อนานมาแล้ว พอแร่ธาตุทำปฏิกิริยากับสภาพแวดล้อม ก็ทำให้มองเห็นน้ำเนี่ยเป็นสีต่างๆ มีตั้งแต่สีฟ้า สีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง ไปจนถึงสีแดงค่ะ ไฮไลท์น่าจะอยู่ที่การมาพายเรือในทะเลสาบค่ะ ค่าเช่าเรือ 30 นาทีก็จะเป็น 1,000 เยน และถ้า 1 ชั่วโมงก็จะเป็น 1,800 เยนค่ะ
そっち。ここもここ。これもそっち。いや、逆逆。両方ともてっぺん前に出す。もっと前に出す。それ入れて引く。引く。はい、手を。
กว่าจะพายได้ก็ตีกันเองเรือแทบคว่ำค่ะ ที่บึง5สีนี้มีบึงขนาดต่างๆกันอยู่หลายบึงเลยค่ะ ตรงที่พายเรือเมื่อกี้ก็คือบิชามอนนุมะ เป็นบึงที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ส่วนบึงอื่นสามารถเดินไปตามเส้นทางสำรวจธรรมชาติได้ค่ะ แปลกตามากที่ได้เห็นปลาคาร์ฟอาศัยอยู่ในบึงตามธรรมชาติค่ะ
หวานเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้
วันนี้ฟ้าใสมาก อากาศดีสุดๆเลยค่ะ เสียงกระดิ่งกุ้งกิ้งที่ได้ยินคือเสียงกระดิ่งไล่หมีที่นักเดินป่าเขาพกกันมาค่ะ
แต่ชอบท้องฟ้าวันนี้มากเลยอะ
อืม
สีแบบสวย
คุณลุงคุณป้าคู่นี้น่ารักมากค่ะ คุณลุงต้องใช้อุปกรณ์สำหรับช่วยเดิน แต่ก็ยังมาเดินป่าโดยมีคุณป้าช่วย support สุดๆ น่ารักมากๆเลย มื้อกลางวันกลับมากินที่ร้านอาหารตรงที่จอดรถค่ะ แล้วก็มีของที่ซื้อมาจากเซเว่นตั้งแต่เมื่อเช้าด้วย ต่อไปเราก็จะไปขับรถบนถนนเส้นที่ขึ้นชื่อว่าใบไม้เปลี่ยนสีสวยมากๆ ซึ่งก็คือบันไดอาซูมาซึ่งมันก็จะมีทั้งบันไดอาซูมา Lake Line แล้วก็บันไดอาซูมาสกายไลน์วันนี้เราจะขับไปถนนทั้งสองสายนี้เลยค่ะ บันไดอาซูมา Lake Line จะอยู่ใกล้ๆกับบึงห้าสีเลยค่ะ แต่ก็แห้งๆเนอะ <laughs> เราคงจะมาช้าไปค่ะ พี่เขาแห้งร่วงไปซะเยอะเลย แต่ก็ไม่แย่นะคะ ถึงจะเป็นน้ำตาลน้ำตาลปนเหลือง มันก็ยังสวยอยู่ค่ะ
เลขไลน์ โอเคก็คุ้มคุ้มอยู่
ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถเช็คพยากรณ์ใบไม้เปลี่ยนสีคร่าวๆ ได้ที่เว็บของกรมอุตุญี่ปุ่นได้นะคะ แต่ละปีลิงก์อาจจะต่างกันไป เดี๋ยวใส่ลิงก์หลักของเว็บกรมอุตุไว้ให้ใน description นะคะ จากตรงนี้เราก็จะขับไปบันไดอาซูมาสกายไลน์กัน ซึ่งบนถนนเส้นนี้ก็จะมีปากปล่องภูเขาไฟอาซูมาโคฟูจิ และสะพานฟุโดซาวะค่ะ ยิ่งขึ้นเขาไปเรื่อยๆ ยิ่งเหลือแต่กิ่ง <laughs> บันไดอาซูมาสกายไลน์ก็เลยจะแห้งๆแบบนี้นะคะ
สวย
อืม
จักรยานระวังตอนแซงเขาแล้วแบบ
Please drive safely.
แล้วเรา
อืม
เก่งว่ะ วันขึ้นมา
อืม เหมือนมีหิมะตกไง ทางขวา
เออว่ะ
Please drive safely.
เออมีหิมะอะ
ใช้เวลาประมาณเกือบๆ1ชั่วโมง เราก็มาถึงโจโดไดระ Visitor Center สามารถจอดรถตรงนี้ ค่าจอดรถ 500 เยน แล้วเดินไปที่ภูเขาอาซุมาโคฟูจิได้ค่ะ
แล้วเนี่ยมันมี
บัตร อืม
หิมะตก
อืม
อย่าโดนลงไป
ที่เที่ยวสุดท้ายของวันนี้ก็คือสะพานฟุโดซาวะค่ะ ห่างออกไปแค่ 7.3 กิโลเมตรเท่านั้น แต่เราก็ต้องแข่งกับเวลาด้วย เพราะพระอาทิตย์ใกล้จะตกมากๆแล้วค่ะ และใบไม้ก็ร่วงไปแล้วอีกเช่นกันค่ะ
ไม่ทันแล้วจ้า
แต่ว่าในบรรดาท่ามกลางใบไม้ที่เหลืองกรอบและร่วงโรยกันไปแล้วนั้น
<laughs> น้องไม่อ่านไลน์
และตรงนั้นก็คือที่พักของเราในวันนี้ค่ะ ไปกัน ที่นี่ก็คือ ทาคายุออนเซ็นคาเกสึไฮแลนด์โฮเทล เดี๋ยวรีวิวที่พักจะแยกทำเป็นอีกคลิปนะคะ มื้อเย็นเราจองดินเนอร์ของที่พักไว้ด้วยเลย เพราะว่าแถวนี้ไม่น่าจะมีที่กินแล้วค่ะ อาหารอร่อยก็ happy ค่ะ ติดตามวันต่อๆไปของ road trip ของเราได้ใน EP หน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ